เก็บตกน้ำเก้าแก้เกมจนหัวปวด กว่าจะได้ปลาแต่ละตัวแทบหัวหมุน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะใช้เทคนิคไหน ไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ
ขอรอดตัวครับเพื่อนๆนะ
เช้านี้พาเพื่อนๆเดินทางเข้าหมายบ่อเหมาอีกแล้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าหมายเก่าหมายเดิมนะครับ บ้านนางแลนในนะครับ หมายนี้เปิดวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับเพื่อนๆ จะมีตัวปลาหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่หมายก็ประมาณแปดโมงนะครับนะ ก็หมายนี้นะครับไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ เดินทางไม่ถึง สิบ นาทีก็มาถึงที่หมายแล้วนะ วันนี้นักกีฬาค่อนข้างเยอะครับเพื่อนๆ ผมมองหมายไว้จุดเดิมนะครับ เพราะว่านะครับพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นทางขวามือนะครับ แล้วลงตรงซ้ายมือนะครับทำให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็มองจุดเดิมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเซตอุปกรณ์แล้วเราไปลุยกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆกลับมาซ้ำหมายเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เก้าแล้วนะครับนะ ก็หมายนี้ก็จะเปิดอีกถึงวันที่หนึ่งนะ วันนี้วันที่สามสิบนะ เปิดอีกสองวันนะ ก็ผมมีเวลาวันนี้นะเป็นวันศุกร์นะ เดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับ เปิดมาน้ำเก้าแล้วนะ จะมีตัวหรือเปล่านะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะ วันนี้ผมเซตอุปกรณ์ไว้สองแบบนะ ก็ตกเป็น ชิงหลิวระยะ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก เนี่ยผมตั้งตกแบบ balance หน้างอนะเพื่อนๆนะ หน้างอแบบสองตะขอเลยนะครับนะ หน้างอสองตะขอนะ วันนี้ก็จะ ตกในลักษณะแบบนี้ใช้เป็นทุ่นเบอร์สองนะครับตั้งไว้ที่สามข้อสีนะ ตั้งสามตกสามนะครับ เป็นลักษณะงาน balance หน้างอ เพราะว่าหมายนี้เนี่ย ผมมาครั้งล่าสุดนะ ปลามันเริ่มเข้าทับนะ เข้าทับเริ่มไม่กินนะ ก็วันนี้ก็กึ่งยิงกึ่งผ่านครับ ได้ทั้งเต็มปากแล้วก็ได้ทั้งเกี่ยวนะเพราะว่าหมายนี้เปิดมาหลายวันแล้วนะ ก็ ต้องปรับเปลี่ยนชุดใส่หน้านะครับ เป็นบ่อเหมาอยู่แล้วนะ เกี่ยวตัวเกี่ยวอะไรเราเอาปลากลับบ้านอยู่แล้วนะ ไม่ มีปัญหา แล้วก็เจ้าของบ่อก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะ ก็วันนี้ตกแบบนี้นะครับ ส่วนสปิวนะครับ อีกคันหนึ่งเพราะว่าหมายนี้ค่อนข้างกว้างนะ สปิวก็ตกเป็นลักษณะงาน สองชิงยกนะครับนะ สองชิงยกนะมันเป็นนะ ก็ ลักษณะแบบนี้ครับ สองชิงยกนะใช้สปริงแทนตะกร้อนะวันนี้เราไม่ได้ใช้ตะกร้อนะครับ เราไม่ได้ตกหน้าดินนะ เราก็ เขาเรียกว่าเป็นการเลี่ยงบาลีนิดหน่อยนะ เพราะว่าหมายนี้เขาห้ามตะกร้อนะ แต่ตัวนี้ใช้แทนตะกร้อนะครับ เป็นสปริงนะ สปริงปากกานะครับ ก็ประมาณแบบนี้ครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็ แปดโมงกว่าแล้วนะผสมเหยื่อกันเลย วันนี้เรามาสายตามเคยนะครับเรามีเวลาว่างอยู่ประมาณถึงประมาณสัก สี่โมงห้าโมงนะประมาณสี่โมงห้าโมง ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆครับหนึ่งซองครึ่งกิโล หมดเลยครับเพื่อนๆใส่หมดเลยนะ ขาดไม่ได้ครับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างครับ หนึ่งกำมือครับนะใช้ทุกหมายครับตัวนี้นะ ก็ งานชิปของผมนี่ใช้ได้ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะได้หมดนะครับเป็นชิปรวมนะตัวนี้นะ ชิปผลไม้รวมนะครับนะ ไม่เป็นอันตรายต่อปลาแน่นอนนะครับนี่แดงเหนือเมฆครับใส่เข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ครับ หัวเชื้อเร่งกิน ชิปก็จะได้ความมันนะและความหอมนะครับความมันช่วยในเรื่องของการแตกตัวความหอมก็รวมผงปลานะ ส่วนแดงเหนือเมฆก็เป็นหัวเชื้อรวมนะครับนะก็มีทุกอย่างในนั้นครับตับกุ้งนะครับนะแล้วก็หัวเชื้อรวมต่างๆข้างในนะครับนะ ที่ปลาต้องการตัวนี้ก็เพิ่มความคาวนะครับนะหัวเชื้อเร่งกินนะ นะตัวนี้เร่งกินเป็น เพิ่มกลิ่นคาวนะก็เหยื่อหลักเรา เหยื่อหลักในการอ่อยเราก็จะได้ครบทุกรสชาตินะ ที่ปลาต้องการนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ผสมเป็นผงนะครับตีเป็นผงนะ วันนี้นักกีฬาก็ น่าจะร่วมๆยี่สิบอยู่นะครับนะสิบกว่านะ แต่หมายนี่ค่อนข้างกว้างครับบ่อประมาณสี่ไร่นะ เพื่อนๆใช้วิธีการคนนะครับอย่านวดนะ ถ้านวดแล้วมันจะเหนียวติดกัน คนให้เหยื่อมันแตกตัวเป็นผงนะ ร่วนๆแบบนี้นะ ใช้ได้ครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้ชิ้นเกี่ยวมีสองตัวนะขนมปังกับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับ เพราะว่า หมายนี้จะมีนวลจันทร์ ปลาบ้านะแล้วก็ปลาในนะแต่พวกนี้ก็ ขนมปังช่วยได้นะ ก็เหยื่อหลักเดี๋ยวผมใส่ขนมปังนะ เข้าไปหน่อยนึงนะครับ ขนมปังก็จะช่วยในเรื่องของการแตกตัว แตกตัวจากด้านบนลงด้านล่างนะแล้วก็แตกตัวจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะขนมปังได้ทั้งสองอย่างเลยนะขนมปัง หมดเลยครับ เหลือนิดเดียว นะ เหยื่อหลักเราก็จะเป็นลักษณะ ไฮเกรดผสมกับขนมปังนะครับช่วยในเรื่องของการแตกตัวประมาณแบบนี้นะ อ่ะมาทำตัวปิดเกม ปิดเกมก็นี่ฮะชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆครับ ตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอุ้ย อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มนะครับ นะหรือว่าใครมีหัวเชื้อน้ำก็ จะใส่ก็ได้นะ ของค่ายต่างๆนะ เหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งผสมให้เท่ากันส่วนผมก็ หัวเชื้อเล่นกินนิดหน่อยเพิ่มความคาวนะให้ติดเกี่ยวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ เหยื่อ จะสร้างใยขึ้นมานะ ให้จับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับ จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้หรือปั้นเม็ดก็ได้นะ ใครมีหัวเชื้อของค่ายต่างๆก็ใส่เข้าไปได้นะ แต่ว่าในนี้นะครับมีหัวเชื้อผง ที่ปลาต้องการอยู่แล้วนะครับเหนียวๆแบบนี้ครับเห็นไหม จะทำเป็นเหยื่อรูดก็ได้นะหรือว่าปั้นเม็ดนวดนิ่มก็ได้นะ ประมาณแบบนี้ครับ พักไว้ก่อน ที่เกี่ยวอีกตัวขนมปังนะวันนี้ใช้เป็น ฟาร์มเฮาส์นะครับ ตัวนี้จะได้เรื่องของความเหนียวและความหอมนะ ปกติก็ใช้ สีฟ้านะครับนะแต่ว่าสีนี้ก็ได้ครับสีแดงนี้ก็ได้นะ เพิ่มความหอมด้วยเขียวน้ำเมฆนะฉีดเข้าไปเลย ทีเดียวจบครับแบบนี้ครับลุยกันนี่ มาลุยกันเลยครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา แปดโมงกว่าแล้ว ก็ลักษณะ หน้างอนะครับก็ใส่เหยื่อตัวไหนไว้ตรงไหนก็ได้นะ วันนี้ผมใช้เป็นตะขอเบอร์หนึ่งกับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ใช้ต่างกันนิดนึง ศูนย์จุดแปด เดี๋ยวใช้ใส่เป็นขนมปัง ปลาจะได้กินง่าย แบบนี้จับจีบเหยื่อผง ดีกันเลย ครับส่วนตัวนี้ก็ สองชิ้นยกครับ ตัวบนใส่เป็นขนมปังนะ ตะขอเบอร์หนึ่ง ตัวล่างตะขอเบอร์สองใส่เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปนะ ครับจับจีบจะผงไว้ที่สปริง ขนมปังครับจับจีบไว้ นี่ สองชิ้นยก ลุยกันเลย กลางบ่อครับ เหมือนเดิมครับหนังยางนะตัวบอกกลาง หนังยางครับเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ จะลุ้นกันครับซ้ำน้ำน้ำเก้าจะมีตัวหรือเปล่านะน้ำเก้านะน้ำเก้า
อ่อยเหยื่อมาชั่วโมงกว่าแล้วครับเพื่อนๆยังไม่มีอาการเลยนะครับวันนี้เงียบจริงๆนะครับชิงหลิวก็ไม่ดิ้นเลยนะครับนะสองชิงยกก็เงียบนะครับตอนนี้ผมลงสปิวเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับนะเพื่อหาปลากลางบ่อนะครับเพื่อนๆก็เขาไม่ได้จำกัดนะครับว่าตกได้กี่คันนะครับก็บางคนก็ สองสาม คันสี่คันก็ตกได้อยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ตกมาหลายวันแล้วนะครับปลาก็จำนวนตัวก็เหลือน้อยลงนะครับนะก็สปิวอีกคันผมตกในลักษณะตุ้งติ้งสองตะขอนะครับเพื่อนๆก็ด้านข้างนะครับก็มีอาการปลากินอยู่นะครับแต่จุดที่ผมนั่งไม่ดิ้นเลยนะครับเพื่อนๆนะชั่วโมงกว่าแล้วนะครับแต้มแรกยังไม่มาเลยนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับนั่นไงครับจัดมาแล้วนะครับนะสปิวทำงานนะครับตัวนี้กินในลักษณะงานอ่า
โอ้ยมันง่ายแล้วเนาะ น้อยเนาะ
สองตะขอตุ้งติ้งนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับแต้มแรกแหกหมานเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้นะครับต้องแก้เกมจนหัวปวดแน่นอนนะครับปลาตัวนี้นะครับแต้มแรกเป็นปลานวลจันทร์นะครับขอตักไว้ก่อนนะครับนะปกติจะยกนะครับนะตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่าต้องตักครับปลาแต้มแรกกลัวหลุดนะครับ
ก่อน ปลาหายาก โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับรอเกือบเกือบสองชั่วโมงครับ
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วเพื่อนๆ
เกือบจะสองชั่วโมงครับงานสปิวทำงาน โอ้ยกว่าจะได้แต้มแรกครับแสนลำบากเหลือเกิน แต้มแรกมาแล้วครับเพื่อนๆนวลจันทร์ งานชิงหลิวเรียบร้อยครับไม่ดิ้นเลย อ่ะสปิว
แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับเพื่อนๆนะนวลจันทร์ไซส์สวยๆเลยนะครับไซส์ลาบนะครับนะก็จัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มแรกผ่านไปแต้มสองตามมาติดๆนะครับกินในลักษณะงานตุ้งติ้งสองตะขอนะครับกินแบบไกลมากๆนะครับกลางบ่อเลยนะเพื่อนๆนะตัวนี้เดี๋ยวลุ้นกันว่าเป็นปลาอะไรครับเพื่อนๆวันนี้นะครับน่าจะรอดตัวเพราะว่าสปิวนี่แหละครับงานชิงหลิวของผมนะครับมีเม็ดมีฟองขึ้นนะแต่มันไม่ยอมกินนะ
สปิวทำงาน
ตัวนี้นวลจันทร์นะครับไซส์สวยๆมาอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โหสองแต้มนี้ได้ลาบแน่นอนนะครับนะโอ้ไซส์สวยเลยนะครับ
โยมาโย
ไซส์ก็อยู่ประมาณ สามสี่
เอาอ้อยปลาไอ้จี้ตัวนี้ขึ้นได้ก่อน
ห้าขีดนะครับประมาณนี้นะไม่เกินนะก็แต้มสองครับเก็บก่อนครับลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆงานชิงหลิวนี่เดี๋ยวต้องแก้เกมนะครับนะเพราะว่าอยู่ไม่ได้นะครับมีฟองมีเม็ดขึ้นแต่ไม่ยอมกินนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับดูครับเม็ดฟองขึ้นเต็มเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะแต่ไม่ยอมกินเหยื่อนะ
พ่อจี้ฮะเนาะ นี่นะ มันลมเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมจะลองขยับ
เอ้ยนี่กระต่ายก็บ่
ระยะดูนะครับนะลองลดมาเป็น สองจุดเจ็ด ดูนะครับ สามจุดหก นะครับมีฟองมีเม็ดแต่ไม่ยอมกินนะเพื่อนๆนะตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนระยะชิงหลิวนะครับมาตกในระยะ สองจุดเจ็ด นะครับตกด้วยเทคนิค balance หน้างอสองตะขอนะครับเพื่อนๆนะก็ลองดูนะครับลองขยับเข้ามาใกล้ดูนะครับเพราะว่านักกีฬาด้านข้างผมเขาตกระยะ สองจุดเจ็ด อยู่เนี่ยเขามีตัวกินนะครับก็ ต้องลองปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานนะครับ งานสปิวนะครับสองชิงยกทำงานครับเพื่อนๆเอานะครับ จัดมาตัวนี้เป็นปลาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ สองเจ็ด จะทำงานหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้นะครับสองชิงยกนะครับโอ้โหเป็นปลานิลนะครับเพื่อนๆไซส์สวยๆเลยครับ แต้มสามมาแล้วครับ ก็ตอนนี้นี่ก็จะเที่ยงวันแล้วนะครับเพิ่งได้สามตัวนะ ก็วันนี้ลองตั้งเป้าไว้สักสิบหางก็พอนะครับนะ
ฟัง
ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้เยอะอยู่นะครับ แต่จำนวนตัวปลาน่าจะน้อยน้อยลงนะ เพราะว่าเปิดมาหลายวันแล้วนะครับ แต้มสามมาแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นระยะ สองจุดเจ็ด กันต่อนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูนะครับลักษณะงาน balance หน้างอนะครับนะ ก็ชิงจังหวะนะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้แค่หนึ่งข้อสีนะครับ จมเป็นวัดนะครับนะ นี่ลักษณะแบบนี้ครับชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับหน้างอนะครับนะ
อืมโดนละโดนละนี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ
ตัวนี้เกี่ยวหางมานะครับเพื่อนๆนะผมว่าแล้วครับนะ
โอ้โหปันนิน
เปิดหลายๆวันนะครับ ปลาจะไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับนะก็จะมีปลาเข้ามาทับสายนะครับ
ปันนินว่ะ โอ้โห
มีเม็ดมีฟองเข้านะครับ แต่ไม่ยอมกินนะ ตัวนี้ครับ balance หน้างอนะครับปลานิลไซส์สวยเลยครั้บเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาจะบ่ายสองโมงแล้วนะครับนะ
โอ ปันนินว่ะ
ชิงหลิวก็เพิ่งได้หนึ่งตัวนะครับแต่งานตกระยะไกลนะครับ
แบบนี้กันเล่นกันตรงๆแบบนี้กา
งานสปิวกินอยู่นะครับ แต่ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอได้ตัวนะครับ
ชิงหลิวมันเล่นกันซื่อเนี่ย
วันนี้ตั้งเป้าไว้สิบจะได้หรือเปล่านะครับ
หลิวที่กันเนี่ยซื่อ
ก็ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ ห้าหก แต้มแล้วนะครับนะ ตัวนี้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับนะ กินกลางบ่อเลยนะครับเพื่อนๆ
เทนครับ
โอ้โหใสสวยเลยนะเพื่อนๆนะ
เพียนครับตะเพียน
ตอนนี้ปลาไม่กินครับ ก็พักทานข้าวกันก่อนนะครับ
อื
ก็เป็นเหมือนกันไหมเพื่อนๆนะเวลาเราพักทานข้าวนะครับ
ม หลิวคือ มาแล้วบ้าป่าฟ้าป่ะ
ก็ปลามันมักจะกินนะ ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เหมือนว่าปลามันจะรู้นะว่าเรากำลังไม่ว่างอยู่นะ
ไม่แต้มครับ
มันเลยกินนะครับแต่ตัวนี้ไม่รอดครับเพื่อนๆ
หลิวทำงานครับชิงหลิวได้แต้มเดียวครับ
ผมตาไวอยู่แล้วนะครับนะจัดมานะครับเป็นปลาตะเพียนหนูตัวนี้
เพียนเฮ้ยตะเพียนชอบเฮ้ยวันนี้ โอ้ตะเพียนสวยเลยครับ
ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกครับเพื่อนๆโอ้ยตัวนี้ไซส์สวยๆเลยนะมีไข่เต็มท้องเลยนะ
เพียนสวยเลยวันนี้
โอ้โห ถือว่า
กำลังกินข้าวนะครับปลามันชอบแดก
โอเคเลยนะครับไซส์สวยๆกับปลาตะเพียนนะครับ กินกลางบ่อนะครับ เทคนิคสองชิ่งยกนะครับ งานสปิวนะ หลังจากพักทานข้าวเสร็จนะครับเพื่อนๆ อาการก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้มือขึ้นนะครับ อยู่บนฝาถังแล้วนะครับ ปลาไม่กินนะ ส่วนระยะ สองจุดเจ็ด ตอนนี้ผมเป็นหลิวเราเอียงนะครับ ผมตกในลักษณะริมขอบบ่อเลยนะครับ สังเกตจากนักกีฬาด้านข้างนะครับ เขาตกแบบใกล้ๆริมฝั่งนะ ผมก็เลยลองลองดูนะครับนะ ก็เลยหันเราเข้าข้างนะครับ แล้วก็ตกแบบเลาะริมฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆ มีอาการอยู่นะครับนะ แต่ยังตอกอ่าไม่จมนะครับนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าหลิวเราเอียงนะครับ จะมีผลหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ ก็ลองมาสองเหยื่อแล้วนะครับ มีอาการนะ แต่วัดไม่โดนนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับเหลือเวลาตกอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะก็วันนี้สภาพอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจกับการตกปลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปิดมาหลายวันนะตัวปลาก็น้อยลงนะครับเอาริมขอบบ่อทำงานแล้วครับเพื่อนๆนะโอ้โห
โอ้เนี่ย
กินข้างฝั่งจริงๆนะครับนะ
โอ้นักเลยอ่ะ
ก็การตกปลาต้องสังเกตนักกีฬาด้านข้างด้วยนะครับเขาตกแบบไหนเราก็ลองปรับเปลี่ยนตามนะครับตัวนี้กินริมขอบบ่อนะครับเป็นปลานิลนะครับก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนะประมาณ
โอ้ก็ไง อ้าเป็นว่าอยู่นี่ นะครับ ว่าได้ ยาว ว่าอยู่ขอบบ่อนะมันนะ
สามขีดสี่ขีดนะ ก็
ต้องตกแบบเอียงๆครับ
เดี๋ยวลองริมขอบบ่ออีกสักชั่วโมงครับเดี๋ยวค่อยกลับนะเพื่อนๆนะ
นะ คันเบ็ดอยู่นี่ครับทุ่นอยู่ริมฝั่งเลยครับ ปลากินริมฝั่งนะ
เดี๋ยวผมจะลองประกอบคันระยะเมตรแปดอีกคันหนึ่งนะครับลองตกริมขอบบ่อดู
แปลก ปลากินริมฝั่ง
ดูว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าครับเพื่อนๆตอนนี้ผมประกอบคันระยะเมตรแปดเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับก็ส่วนงานสปิวนะครับก็เก็บไปแล้วนะครับทั้งสองคันนะครับเพราะว่าปลาไม่กินนะครับกลางบ่อนะตั้งแต่บ่ายสามโมงมาแล้วนะครับก็ลองดูครับริมขอบบ่อจะเป็นผลหรือเปล่านะครับก็การตกปลานะครับบ่อเหมานะก็ต้องแก้เกมตามสถานการณ์หน้างานนะครับผมพูดไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับสังเกตจากนักกีฬาด้านข้างเอานะครับเขาตกแบบไหนแล้วได้ตัวเราก็ปรับเปลี่ยนตามนะครับตอนนี้ไม่ใช่หลิวเราเอียงแล้วครับเอียงตัวเข้าหาเลยนะครับนะก็มาลุ้นกันนะครับว่าเม็ดแปดจะทำงานหรือเปล่านะครับแต่ลงเหยื่อปุ๊บเนี่ยมีอาการนะครับมีอาการปลาเข้าเล็มเหยื่อนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้นะครับมีฝนตกมาอีกแล้วนะครับยามเย็นนะโอ้โห เอาเป็นเรื่องแล้วครับเมตรแปดทำงานครับเพื่อนๆตัวนี้ปลานิลนะครับโอ้โห
นี่เม็ดแปดทำงานนะครับ
กินริมขอบบ่อนะครับเรารู้ตัวเมื่อสายนะครับตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆ
เม็ดแปดครับเม็ดแปดสำเร็จจนได้ครับริมฝั่ง
รู้ตัวนะครับว่าปลากินริมขอบบ่อก็เย็นแล้วนะครับโอ้โหเสียดาย
เม็ดแปดทำงานครับทำงานตอนเย็นครับนี่ครับริมฝั่ง
มากๆเลยนะครับ หมายนี้ก็ใกล้จะปิดแล้วด้วยนะครับโอ้เสียดายนะครับปลากินริมขอบบ่อแบบนี้นะครับถ้าเราตกตั้งแต่เช้าอาจจะได้ตัวเยอะกว่านี้ครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเสน่ห์ของบ่อเหมาก็เป็นแบบนี้แหละครับ
อืม แปดทำงานยามเย็น
แก้เกมกันไปแก้เกมตามสถานการณ์หน้างานครับเพื่อนๆตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับประมาณห้าขีดครับ
วันนี้โคตรสวยเลยเพื่อนๆนี่ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับนะหมดเวลาความสนุกนะครับวันนี้หมายเปิดเหมาซ้ำน้ำเก้านะครับวันนี้วันที่เก้านะวันที่เก้าติดก็ปลาก็เหลือน้อยลงนะวันนี้ผมก็พอรอดตัวนะครับภาคเช้าก็กินเป็นลักษณะงาสปิวนะครับตกชิงหลิวสามหกไม่กินเลยนะครับนะ สองจุดเจ็ด ก็ได้มาหนึ่งแต้มนะสุดท้ายนะครับปลามากินข้างฝั่งตรงนี้เลยนะครับผมได้ปลานิลตรงนี้อีกประมาณ สามสี่ แต้มนะวันนี้ตั้งเป้าไว้สิบแต้มนะแต่ได้แค่เก้านะมาดูผลงานนะ วันนี้ มาดูผลงานครับโอ้โห พอรอดตัวครับเพื่อนๆนะก็เป็นนวลจันทร์สองตะเพียนสองปลานิลห้าแต้มนะวันนี้นะก็ตั้งเป้าไว้สิบนะครับก็ได้เก้าแบบนี้ก็ถือว่า รอดตัวอยู่นะครับวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อและตัวทุ่นนะครับตัวทุ่นที่ตกใกล้ๆเลยนะระยะเมตรแปดนะครับสุดท้ายมากินข้างฝั่งนะถ้าผมตกข้างฝั่งตั้งแต่เช้าก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะสุดก็ไม่เป็นไรฮะบ่อเหมาก็แค่เก็บกันไปนะครับกลางไม่กินไกลไม่กินก็ริมขอบบ่อนะครับนะก็วันนี้ก็พอรอดตัวนะครับก็วันนี้ก็คงจะปิดแมตช์กับหมายนี้แล้วนะครับนะหมายนี้ก็จะเปิดอีกสองวันนะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนะแต่ผมไม่มีเวลามาแล้วนะครับก็ปิดแมตช์หมายนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับนะก็วันนี้ก็ถือว่ารอดตัวนะครับนะถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ